สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ
นี่ครับ
นั่งเป่ากองไฟแล้วครับ
มื้อนี้ได้นั่งเฝ้ากองไฟ
เดี๋ยวผิงไฟแล้วมาเด้อมาผิงไฟเด้อ
มื้อนี้เป็นรูปเย็นๆเนาะ
หนาวแล้ว
บัดมื้อวานนี่เทิงฝนตกอยู่แต่ว่าบ่หนาวเดะบัดมื้อนี้หนาวคัก
อุณหภูมิลด เรื่อยๆฮะ
ได้หยังกินมื้อนี้เฮาพ่อใหญ่
ลวกหอยแครง
นี่นี่ นี่นี่
<laughs> หอยพ่อใหญ่ปอมมาลวกหอยแครงพัด
หอย
มื้อนี้สิเฮ็ดหอยเชอรี่พี่น้องเฮาสิก้อยหอยเชอรี่เนาะ
หอยพี่น้อง คอยดีครับ
จ้าพี่น้องบัดนี้ หอยเฮาแกะแล้วเรียบร้อยจ้าลวกแล้วทำความสะอาดแล้วจ้า
เรียบแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ก็
นี่จะได้ก้อยหอยเนาะเฮา
ปาดได้ได้พอข้าข้อได้
อันนี้สิ
เออกะ
พ่อใหญ่ปอมเล่า
ว่า
<laughs> แขวบ่มี
มันน้อยโพดสิ
อืม
เอาของสันเลยเจ้ะ
เออ
ฝากเราไปยังกัน
บ่บ่พักละอันสิละนี่
ฝากมันฝากเปิดมันฝก
คอยเฮ็ดมานั่นคอยวันเฮ็ด ยาวๆกับกาวาสีนั่นนะ
ยำยาก
โอ้
ยังเขาพี่เขาเจียดีนี่
แจวกล้วยสิพ่อ
อืม เจ้าโย่วะ
สิบ่เป็นแจวกล้วยสิ
อืม
โอ้หั่นแล้วเนาะพ่อใหญ่ โอ้ได้เครื่องกะละมังเลยบาด
มา
เป็นตาแซ่บ
เอาข้าวเดียวสั่นละขันหน้าล้มสิบ่บ่จะไปกลางหนองเด้อ ถ้าอยู่
มันก็โลกโผมนี่
เพิ่นสิปิวมาเองดอก
อยู่ข้างฟากว่าติ เออ
งามดีเขา
คิดพ้อคิดพ้อเราไปหาตะกี้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
เอ้ยคันมันบ่ล้มนี่ไปหาอยู่ ไกลพุ่นแล้ว
เออ
เนี่ยสะท้อนเสีย
เอาครับพี่น้องบัดนี้เฮาสิ ก้อยหอยเด้อครับ
ใส่ปลาแดกนำบ่พ่อใหญ่
ใส่จักหน่อยอยู่
จั่งสิแซ่บเนาะ หอมหอม
ใส่พริกจักสองกิโล
โอ้
อืม เอานี่มันจังสิเข้ากันกับเนื้อกับหนังเด้อครับจังสมส่วนกัน
ใจหลายเลยขี่ยากที่ก่อน
<laughs>
น้ำไทย อย่าไปเทียบที่ผม
นะ
ตกเรา
เฮ้ยโอ้
นั่นๆอยู่ใต้อยู่ใต้อยู่ใต้ร่มซั้นแหล้ว
ตำพริก
ทันได้ใส่บักพริกอยู่
ใจน้ำแข็ง
เอา ปลาเฮาก็ใส่เด้อครับ
เก็บมาต้มอีก
เอาลงต่ำๆเด้อพ่อใหญ่
นี่คือข้าวคั่ว
ลมมาพอดี
อืมคือ พริก ออกสีเข้มๆนิดหน่อยนะมันยังแซ่บ
ทั้งกินทั้งหูโพนี่
อืม ของธรรมดา พริกกันบ่เผ็ดก็บ่แม่นพริก พริกก็ต้องเผ็ดล่ะแม่น โอ้ ก้อยหอยก้อยหอยพี่น้องเอ้ย
โอ้หอมข้าวคั่ว
ที่เป็นข้าวสารบัดไม่เฮ็ดจังซี่มันเป็นข้าวคั่วซ้ำ
อ่า
อ่ะเน่าโบราณ หน่อยซื้อดิหน่อย น้ำหลายดินี่
หน้าฝน
พูดน่ะ
ฝนก็ดีคักดีแน่พี่น้องเอ้ยตกฮอดเดือนพฤศจิกา
ดีจนว่าบ่ได้เกี่ยวข้าวเด้อครับ จะได้กินข้าวใส่ดอก อืม
เพิ่นนั่นไปมื้อเช้าเพิ่นยังบ่ทันได้พากันสะข้าวอยู่ยังกองจุ่มกุ่มจิ่มอยู่
สะจังได้ฟ้าฝนก็เป็นจังซี่เนาะ
เออ
ส่งเสียวอีกอยู่นี่ เอา มาสุแนวก็ต้องใส่สุแนวเนาะ
คันบ่มาก็สิถามหานะ
อ่า เออแซ่บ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  ไม่หิวข้าวบุ
หน้าหนาวกินข้าวแซ่บเด้พ่อใหญ่
ว่าคืนนึงว่าสิลุกขึ้นมากินข้าวก็โอ้ย
ขี้คร้านลุกเด้
ยามโตเนาะกินแล้วก็ยังสิอยากอีกอยู่ซั่นดอก
เออ บัดยามวันกินข้าวมื้อละคาบ
เอาชิมมึงจักหน่อยกัน ปาด
โอ้พ่อใหญ่ถ้าพี่จะรถตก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 นั่น
น่ะ
อืมเป็นจั่งใดพ่อใหญ่ อืม อ้าว
พอดีคักเลย
หอมใส่เลยบัด ใส่เบิดเลย มันสิเฮ็ดแจ่วอยู่ อืมโอ้ พี่น้องบาดนี้
อ่อนหนีหน่อยที่ มา เนี่ย
ยังก็ถิ่มมันบ่เท่าไหร่ มันบ่
มันบ่อยู่ <laughs>
อืม
เออ ทัพพีเพิ่นทรพีทัพพี โอ้มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกับก้อยหอยนำกันจ้า โอ้ยแล้วล่ะพี่น้องแซ่บคัก
อืม เต็มถาดอะเนี่ย เนื้อพี่น้องไปอยากกินลาบหอยกัน้มาเด้อ
โอ
เดี๋ยวนี้หอยกำลังระบาด
แม่พี่น้องเพียผัก ผักหลายอันหลายอย่างจ้าพี่น้อง
หอยกำลังหลายหอยกำลังหลาย
โอ้พ่อใหญ่ปอมได้กินเหล้าแดง <laughs>
ว่า
แซ่บได้คือเก่าว่าติ
ว่าบักพริกไหมซิมบางในมันหวานหรือบ่หวาน
พอสุกไปเก็บต้นของเจ้าอ่ะ
มันงอๆนี่
เก็บรถ
อืม
จังน้อยนี่ อ้อมบ้านเลยจังสิเก็บต้นได้เนี่ยล่ะบัดนี้
งององอนี่นะ
เอาครับพี่น้อง
หาตัวนี้มันบ่เผ็ดก็สิไป
ว่า
เอาออกปลูกใหม่
สวนเฮาปลูกไว้แต่แนวกินเด้อครับพี่น้องเก็บปั๊มต้นกล้วยนี่ตัวนี้
นั่นล่ะข้อยบอกว่าเจ้าอันใดเจ้าตัดตัดอันเคี่ยออกแล้วเอาต้นไปมันใสกิน
อุ้ย หาตัว
มันบ่ใส่ดอกจนแต่เร็วขึ้นละต้นนั้นจะไปปลูกของไม้แล้วเฮ็ดเล่น
ว่า ป้ายมัน
พี่ๆเอามาปลูกเอามาปลูกทางสิ
จังได๋คักนะพวกนี้
ปลูก
เอาครับพี่น้อง
เพราะว่าทางนั้นเป็นดินเก่าห่ามันตายไข้
พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนเด้อครับ เกิดกินน้ำกัน แม่นก็มาสุดใจก็มา จัดเฮามาเด้อเพื่อนเกี่ยวเขาไปเนาะนี่เนาะ เพราะว่าสิเกี่ยวมา ว่านก่อนนี่ก็ฝนกันมาตกอีก
ทางเพิ่นได้ดีดีพอทาง
เก็บสะ
จังว่า
หน้าโน่น
มัวเกี่ยวก่อน
ปีนี้หน้าโน่นได้ดีดีพอหน้าคุมบ่ได้เลี้ยงเลย
เออ เออ
มา ห่อไปเลยกันนะ
แม่น
เลยกำลังงาม
เอาทุกเดียวเด้อผัก
อืมเดี๋ยวผมไปปลูกไว้อยู่กอกล้วยอยู่หั่น ลูกน้องไปเล่นบัดนี้โอ้ยจักสิตายสิยังนี่บัดนี้
<laughs> ไปปลูกไปทางเป็ด
อืม
เบาต้น
งอๆนี่พริกใหม่แล้วพอที่มึงเนี่ยมันเผ็ดบ่
เต็มเมืองน้ำบักพริกเจ้าของเป็นไหม
พริกหวานพริกโฮมโปรเนี่ยมันเผ็ดบ่
มันมันนั่นอยากเป็นเพลี้ย
มันบางอันซึ่งมันเป็นปูนน้ำเขาจะเอาดินปูนมาใส่น้ำมันเลยเผ็ดมันเลยอยาก
ไปเป็นรวด จักหน่อยมันกับ มันก็เศร้า
อันนั้นปลูกกันพร้อมกันให้ปลูกรุ่นทางนั้นก็จังบ่ทันได้เป็นหน่วย พร้อมกันกับทางนี้บ่
ปลูกรุ่นอยู่ หน่อย อืม ก็ทำพร้อมกันน่ะ
คือบ่ทันเป็นอิหยัง รึบ่ค่อยไปดูแลมันคือทางนี้บ่ฝุ่นใส่เสีย <laughs>
มันมันต้นสมบูรณ์บ่สมบูรณ์เด้
อืม โอ้เผ็ดเดะบัด
ใส่
เห็นป่ะพ่อ
ได้เรื่องเลย <laughs> อืม
ว่าบ่เผ็ดสิไปเอาถิ่มเราสิไปลกไปปลูกมันอื่น
<laughs>
ไปปลูกข้างหลังมันเผ็ด
ปอด เนี่ยแตกจากเลย จะอมกับลาบหอย ตำหมูทั่วกะครับ
มันบ่คือบักแตงนี่พ่อ
อืม
บักแตงขอดข้างมันสิขมเลย
อืม
อืม
บักพริกนี่มันขอดข้างบ่ขอดข้างกับเผ็ดซ้ำเก่า
เป็นกำลังอัน กำลังเป็นน้อยบักหลาย
อืม
แม่นหน่วยน้อยหน่วยง้อหน่วยหยังมันก็เผ็ดซ้ำเก่าบักพริก
อืม เออ
ว่ามันส่งคุณภาพไปทำเก่า
มักย้อนหยังติบักพริกมื้อนี่ มันอยู่ได้หลายปี
ปีนี้มันอยู่หลายปีจ้ะ
อืม
คันมันแก่แล้วเหยียบต้นมันหนึ่งแล้วพอบัดนี้ เหยียบเหยียบต้นให้มันหนึ่งแล้วก็
คืออยู่
มัน มันสิเป็นฮากอันนั้นเนาะ
ดีงามมันหรอกมันนี่ มันนี่มันคันเขาเหยียบต้นมันหนึ่งมันนี่ มันนี่ปงยอดออกมาข้างๆดิ
เพราะว่า
แตกนำลำ
อืม
นำลำต้นมัน
บักพริกสวนแดงเขาหมูมาปลูกกินแหน่ธรรมดาจังซี่นี่
อืม
มันได้ปีสองปี
อืม
อันนี้สองปียิ่งดี
ต้นแก่เท่าใดหั้น
คันต้นมันไงต้นมันเจริญ
อืม
เหยียบต้นมันเนิงเขาก็ไม่หนีมาแก่มันออก มันนี่ปงยอดมาอีกเขาก็เป็นดอกอีกเป็นหน่วยอีก
โอ้
ยังกว่า มีหลายหน่วยอยู่ดิ
นี่มันมาของแท้
เบิดวันนี้หลายหลายอยู่ข้างเฮียนน่ะ
ถ้าเบิ่งพ่อ ถ้าเบิ่งพ่อใหญ่ปอมกินเลาสิส้มบ่ หน้าเลา
เพิ่นแต่ลิงปิง
แต่ คาศอกอย่างเงี้ยหลายหลาย เดี๋ยวมันเรื่องนี้เก็บมาต้มใส่ปลาสู้กินหรอก
มัน มัน มันคือต้นบักยมนี่แม่นบ่
โอ้ สมเขาก็
ยังบอกเฟี้ยง ย่ำใบมันหน่อยก็กัน
เออ พ่อใหญ่นี่บ่หยีฮอดหน้า เฮ้อ น้ำลายแตก
ผู้กินได้ก็แซ่บดิ
หมากเนี่ยแซ่บที่สุดเราก็กินง่าย
นี่นี่กำลังงามกำลังหน่วยหลาย สุดงาได้อยู่เอเล่แล้ว
คัน คันมันสุกแล้วมันสิเป็นใด
มันสุกมันก็เป็น บนบ่แดงบ่หยังดอกมันดอกเป็นหยังกันหน่อย
มันก็ลม
บ่รสชาติมันสิหวานจักหน่อยบ่รึสิ
บ่มีหวาน
รึสิส้มคัก
สมคือเก่า
โอ้
ใส่ต้มไก่นี่หังจังครับ หมากแต่ลิงปิง
มันก็คือบักนาวเหรอแม่ท้อง
เออ
อา
บักนาวสุกกันหวานบ่
<laughs>
<laughs> อันนี้สุกกับหวานนี่กัน
อันเดียวกันเลย
เออ
มา
<laughs> สมแล้วสมเลย เห็นว่าบักนาวสุกกันหวานบ่บักนาวสุก
เออ จักเฮ็ดหน่วย แต่ว่าบักยมมันสุก คันมันสุกมันก็อยากสีฮ่วยฮ่วยจักหน่อยอยู่เดะ อยากหวานจักหน่อย บ่ส้มปี๊ดนะ
อืมบ่สิได้เฮ็ดให้ปลาดีกินดิผู้อื่นบัดนี้
พ่อใหญ่ เฮ็ดลาบแล้วใส่ถุงไปขาย <laughs>
ห่วย
ว่า
คือสิสั่ง คือสิสั่งตลอดเนาะ
ว่า
อืม
เขาออกมาหลายๆเขามาเห็นแบบนี้ใส่ถุงใส่ถุงแพ็คถุงละยี่สิบบาทถุงละยี่สิบบาทให้เพิ่นไปขาย
ยี่สิบนี่สิบ่ถูกโพดบ่ ต้องเอาสามสิบเนาะ
เอาถุงละสองขีดเหรอนะยี่สิบไหม
<laughs>
<coughs> เขาก็สั่งบ่ไหม
เออ
นี่ดิพ่อคนถือกินบ่ดิ
แม่น
แม่น เราเฮ็ดแล้วแล้วนี่เพิ่นพร้อมกินเลย
เดี๋ยวนี้คนกินได้อย่างคนนึงมักแนวของธรรมชาติแบบเป็นหอยเป็นหยังเจ้ะ
คือตอนสาวแย่อยู่มึงผมมันนั่งเฝ้าเฮ็ดก็บ่แล้ว
มันเสายานเดี๋ยวเยี่ยมมาล้มหาหอยตะเด็ก
แม่น เออ เอาเฮ็ดขายเลย ข้อยถุงย่างขายนำบ้านเจ้าก็ได้ขาย
ที่เฮ็ดหอยขายล่ะถุงละ ถุงละยี่สิบบาทสามสิบบาท
โลหนึ่ง โลหนึ่งมันเจ็ดสิบแปดสิบบาท
บ่หายไปโลหรอกคนโลมัน
เออ แล้วเราก็เฮ็ดไร่ถุงน้อยเอา
มันเขาเขาส่งเขาส่งตามร้านตำฮง
อืม เราเฮ็ดใส่หมู่เงินน้อย
อืม
แต่ว่าเขาจะคิดว่า
เขาก็เฮ็ดสมควรยี่สิบบาทแล้วเนาะ
เขาจะคิดว่าเขาสิไปเอาได้ก็คักแล้วหอยมันมีจุดหม้องเอาอยู่ดิ
เออ
นะ
หม้องบ่มีบ่มีเลยดิ
อย่าไปสวยไปสวยบ่ได้ครับ <laughs> ตำทะเลครับเยี่ยสิฟ้าลม
เออ
คลื่นมันนี่
โอ
สัตว์เลี้ยงเขาปีน
้
อย่าไปย่างใกล้เป็ด
ถุงละยี่สิบบาทยี่สิบบาท โอ้ยเฮ็ดแบบนี้งามเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลย
แม่น แม่นแท้
เขาบ่ต้องไปสั่งน้ำตาลตำบักหุ่งดอกเขาก็ขายน้ำบานเนี่ย
พระเจ้าอยากให้เฮาลาบให้กินพุ่นดีเดี๋ยวนี้
ลาบแล้วใส่ไหถุงไปขาย
ก็ลาบขาย อันนี้ลาบขายนี่
อืม
เอาแพงก็ลาบง่วงนี่ครับ
<laughs>
จานนี่ประจำก็สองร้อยที่พอน
อืม
เอาก็หักค่าหอยหักค่าเชียงปรุงหักค่านั่นนะนี่ไปเนาะ
เออ
บ่เสียให้อยู่ดอก ที่ต้นตะเอเรามานั่งเฝ้า ก็ห้าสิบเด้อห้าสิบเด้อ พอทันได้ซอยที่แล้วอยู่ไหนก็ได้
เพิ่นก็ฟ้าวไปทำงาน
อืม
อืม ส่ำกันกับปลาไหลบ่กินยามใดก็แซ่บยามนั้นคือปลาไหล
เดี๋ยวนี้มาถามอะไรวุ่นๆนี่ยังก่อน
<laughs>
มันใส่บ่ได้มีหมองใจเห็นหรอก
เออ เราเคยหาหยังขายเพิ่นก็ต้องมาถามผู้นั้นล่ะ
เพิ่นว่า หมองใดสิได้ปลาไหลปลาไหลเพิ่นก็มาถามหมองนั่นแหละแม่นบ่
ปลาไหลนี่
เออ
มันมีจังหวะมันอยู่ในช่วงนี้มันใส่มันก็บ่เข้าหลายเพราะว่ามัน
แม่น
มันหมดหน้าฝนแล้วมันสิเข้าหูเด้
แม่นตอนนี้เพิ่น
อืม
ไปซื้อตลาดสดก็บ่มีดิบัดนี้
<laughs>
ตลาดสด หาสร้างมีแต่ปลาดุกปลาเข็งบ่มีที่ปลาไหล
แม่น
ลงไปเบิ่งทางเก่าเราไว้แหน่เด้อพ่อสุกถ้าไปแทง
เอา
เป็นจั่งใด
มันหกบ่หกเนาะ
เออ ไปจอบเบิ่งไว้แหน่ สร้างใดเพิ่นสาแล้วบ่สา
ถ้าไปเบิ่งอ่านพุ่นละ
อืม
น้องเบนน่ะ ของเขาเคยเอาไหม
เออ
พระเจ้าเจ้าเขากว่า
เออ ให้เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วจั่งไปเบิ่งว่าเพิ่นสาบ่สา
แต่ว่าเย็นนี้มัน มีผู้ถางที่สั่งน้องเบนน่ะ
แม่นโอ้ยหก
มาจะ มาจากของทางสั่งมันไปเวียงนอกเด้อท่านมา
โอ้ยก็แม่นละแม่
อืม
ไปฮ่องกงครับ
แม่
เขาว่าเจ็ดแปดปีวันนี้จังสิกลับ
เออ
<laughs> ปาดโถ่
เราไปหา
สดเอาแบบว่า
หาเบิ่งไว้ว่าหม้องใดเราเป็นตาไปแทงได้
เนี่ย
ผมเอามาสดๆเลยดิมื้อเช้านี่นี่เขาเอิ้นว่ากินแบบสดๆเลย
อืมนี่ก็แซ่บเลย จังซี่ครับ
สอนสดจิดา สดยาก
งั้นก็ง้อพริกปลูกไว้
มันต้องเกิดเรื่องหันนี่
ลองของใหม่เหมือนเลยเผ็ดบ่พ่อ ว่าคำว่าบักพริกแล้วบ่เผ็ดบ่มีนะแต่บักพริกหยวกในมือก็เผ็ด
มึงสังเกตมึงนะว่า อยู่นี่สิรักษาง่ายกว่าสองต้น
อือฮึ
เพราะว่ามันหยังคือ สองต้นเนี่ยบ่ถ้าเกิดมาเนี่ยเป็นแต่พอตาย
เดี๋ยวดิมันก็จืดออก
อันนี้คิดว่านี่
เห็นบ่เขา
คือเก่งเลยเนี่ย
เขาโคตรกำลังแหล่ขึ้นเนี่ย
เออ
มันขึ้นไม่ซื้อมันถือขี้เนาะ
ถูกฝน อืม
ก็เป็นสั่นแล้วก็โคตรอันนี้มันก็ต้องเลี้ยงเป็นก้อนละ
ถูกฝน มันก็เลยเขียว มันกำลังต้นใหญ่ กำลังมุบ
จำเจียวก็บอก
ว่างหั้นดินมันบ่ทันได้อันนั้นอยู่
ครับ เพียง
พ่อใหญ่เหมือนไปอะ
เอาเลยเอาเลย กีฬาขอให้พวกครับนี่เหมือน
กินข้าว
มาถามว่ามันเจ้าเกี่ยวมือใด
มื้อวานนี้เขานัดไว้จักสองมื้อพะนะ
เออเดี๋ยวจังทุกข่อยสิเอาทุกข่อยตากไปนะ
อ๋อ
เออกันมันเจ้าเกี่ยวจังเกี่ยว จังสิถูกขึ้นมาให้เกี่ยวมือใดนะ
เออ ๆ ๆ พับไว้ข้อยดีดีนะ คนสิคนสิเอาแทนข้อย <laughs>
เออกันสินั่นละกันเออกันสิบอดเพราะแต่ทุกข่อยออกกันสิ เขาเจ้ากูไอ้เขานะตามปนูเรา
เออ ๆ ๆ
มากินข้าวหัวหนาวกินข้าว
ไป เอาเอากินกินกินมาแล้ว เรากินมาได้นี่
เออ
<chuckles>
ขาวันที่เขาล่ะ
โอ
เออ
ออกงานมาแล้วเออ
้
นั่นว่าเขาเอิ้นมีเงินแสนเงินล้านก็ไม่มีความหมาย
ยังก็บ่ได้ปวดแขนปวดขาฮะ
อืม
เออ <laughs>
นะ
ยังก็
มีเงินแสนเงินล้านก็ไม่มีความหมายกินหยังบ่ได้
เมื่อมีความหมายดีเนี่ย
แม่น
เออ <laughs>
หาแต่หญ้าให้ง่วยหั่นล่ะไป
มันอยากกีฬาเยี่ยเห็นละ
<laughs>
เออ
พี่น้องพี่น้องมาหาพี่น้อง
ไปถามมึงไงปะนะ
อืม
ขอเล่า
เออ เออ
เออ มันหนาผลเนาะก็เอาออกบางๆนะจอมันนั่นเนาะ
แม่น
ไม่ต้องกัน
ก็ประมาณสิมื้ออื่นพู้นล่ะจั่งสิได้เกี่ยว
ไม่ยากหรอก
เออ ๆ
เนี่ยกูขึ้นมาอีก
เดี๋ยวมาถามหม้องตากข้าวพี่น้อง เป็นจั่งใดพ่อใหญ่สุกบัดนี้
แซ่บแซ่บเกี่ยวเขากับเกี่ยวหญ้าพี่น้องเอ้ยเขากันราคาถือ
ขึ้นยังไงก็
บ้านนี้
กูยัง
หาลาน
เกี่ยวเกี่ยวแซ่น้ำไปขายกับว่าเขาชื่นเขาแฉะ
อืม
เออ
บ้านนี้ที่มาตากกะตากว่าได้ฝนกระตก
ฮะ
<laughs> ได้เอาจังไดดีบ้านนี้
จัก
<laughs> ข้าก็กัมพูชาเนาะพ่อ
ขาอ่อนแรง
อะไรแต่ว่าเห็นเป็นหลายคนอยู่
เออ
เกี่ยวแล้วไปขายเลยว่าเขาชื่นเขาแฉะหักราคา
อืม แม่น
ฝนตกน้ำย้อยโยะ
อืมคันมาตากไปขายกับตากว่าได้ฝนกระตก
เออ
จ้าเกี่ยวยังไงพี่น้องเอ้ย
อ้าว พ่อใหญ่เราบัดนี้
วุ่นวายไปเบิดแล้ว
นี่แหล้วเพิ่นเกี่ยว เลา เกี่ยวแล้วเมื่อคืนสองทุ่มบ่ของเลา
อืมผมย้านอยู่นะ
มื้อเช้าเป็นรูปฟ้าเปิดอยู่บัดสวยมาผั้น
โอ้ยผมจะเอาเหลืออยู่จังน้อย
เพิ่นก็มาถามเกี่ยวอยู่ดอก
เป็น ผั้นเป็นหนาข้าว
แต่ว่าผม สั่งใจอยู่ว่าโอ้ยอย่าเฝ้าเกี่ยวดอกจนว่าเลยมันก็
เมื่อคืนเสียงฝนตกสองเที่ย โอ๊ยไคแหน่พอ
แม่น
มื้อเช้าก็ตกเลยมื้อเช้าตกบ่มื้อเช้า
เกี่ยวหั้นดอก <laughs> รินแหน่
เรียน
ตอนตีสี่ไหมตีสี่กว่าๆตีตีห้าไหม
เออ
ตก
พอจ๊อดแจ๊ดจ๊อดแจ๊ดนี่ล่ะ
ตะเวนก็ตกเด้
เออ
อ่ะ
เอาเดียวกันละกัน
ครับพี่น้องมื้อนี้เฮา กินข้าวกินน้ำกินปลาอิ่มแล้วเฮาสิไปหาทางใดทางใดก็จัง ไป คอยติดตามมึงกันไปอีกเด้อครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ